คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดิมเป็นภาควิชาหนึ่งของวิทยาลัยครูสุรินทร์ ชื่อภาควิชา หัตถศึกษาและอุตสาหกรรมศิลป์ สอนวิชาพื้นฐานทางช่างและอุตสาหกรรม ต่อมาได้เปลี่ยนจากภาควิชาหัตถศึกษาและอุตสาหกรรมศิลป์ เป็นคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และบริหารงานจัดการเรียนการสอนในรูปแบบคณะวิชาที่สมบูรณ์
ภายใต้การบริหารงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิคม ลนขุนทด คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เป็นหนึ่งในเก้ามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ได้เปิดสอนระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา ซึ่งระดับปริญญาตรีมี สี่ หลักสูตร เจ็ด สาขาวิชา ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต คออบ สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วทบ มีสองสาขาวิชา ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล สอง สาขาวิชาวิศวกรรมโยธาและสถาปัตยกรรม สาม หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ทลบ มีสามสาขาวิชาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต สอง สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า สี่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วสบ ได้แก่ สาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการ และระดับบัณฑิตศึกษา มีสองหลักสูตร ได้แก่ ระดับปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ระดับปริญญาเอก หลักสูตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โอกาสในการประกอบอาชีพ เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพดังนี้ หนึ่ง ครูช่าง สามารถสอนในภาคการศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับอาชีวศึกษา สอง บรรจุรับราชการในหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และงานรัฐวิสาหกิจ สาม ภาคอุตสาหกรรม โดยมีเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการภาคอุตสาหกรรมชั้นนำในการเข้าร่วมการทำงาน และธุรกิจส่วนตัว โดยมีการรับรองทักษะอาชีพจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สู่การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอย่างภาคภูมิ